แนะนำการเลือกใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ให้เหมาะสมกับต้นขนุน ต้นไม้นี่ครับผมจัดวิธีการดูแลอยู่ในไม้ประเภท ไม้ที่ออกผลอย่างต่อเนื่อง คือออกทุกเดือนเลย 15 วันออกที 10 วันออกที 20 วันออกที ยกตัวอย่างเช่น พวกมะพร้าว พวกปาล์มน้ำมัน พวกอินทผลัม สละละกำกาแฟ และต้นไม้อื่นๆที่มันมีวงรอบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทุกวัน การดูแลไม้พวกนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงด้วยกัน คือช่วงที่มันยังไม่ออกดอกออกผล กับช่วงที่มันอยู่ในอายุที่ออกดอกออกผลได้แล้ว ประเด็นที่เพื่อนๆจะถามกันมากเลยครับ มันออกดอกทุกวันออกผลทุกวันแบบนี้เราจำเป็นต้องเน้นบำรุงต้น หรือบำรุงดอกผลก่อนดี ต้องทำยังไงดี อันนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลย ซึ่งจริงๆปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ นั่นคือปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยน้ำ แล้วก็อาหารเสริมต้นไม้ เช่นฮิวเช่นแอคมี่ และจะมี 2 สูตรใหญ่ๆนะครับ นั่นคือบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงราก อีกสูตรหนึ่งคือบำรุงดอกบำรุงผลงั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยที่ผมอยากจะแนะนำในเคสนี้นะฮะ ประเภทแรกคือปุ๋ยเม็ด มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 สูตรด้วยกัน 3 สูตรแรกเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อีก 2 สูตรคือปุ๋ยอินทรีย์ เอาปุ๋ยอินทรีย์เคมีก่อนครับว่ามันก็จะมีสูตร JC 633 สูตรทองล้น 835 แล้วก็สูตรมูลค้างคาว 633 ซึ่งตรงนี้เราเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันคุณภาพเดียวกันหมดเลยธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเลย แต่มันต่างกันตรงที่ option เสริมครับ คุณสมบัติพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น ปุ๋ย JC 633 ตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนในการเคลือบเม็ดปุ๋ย มันจะมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินซักดินครับฆ่าเชื้อโรคในดิน ลดความเป็นกรดเป็นด่างในดิน ปรับสภาพดินให้มันเป็นกลาง มันก็เลยเหมาะเป็นปุ๋ยตัวแรกที่พี่น้องเกษตรกรควรจะนำไปใช้ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้เลยครับว่าดินบ้านเพื่อนเป็นยังไง มีความเป็นกรดเป็นด่างขนาดไหน มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะหรือเปล่า ก็ใช้ตัวนี้เลยครับปุ๋ย JC 63 ในการปรับโครงสร้างดิน ปรับสภาพดิน ปรับระบบนิเวศก่อนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอด หรือแปลงนั้นมีประวัติในการใช้ปุ๋ยเคมี ดินเป็นกรดชอบมีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราควรใช้ตัวนี้ครับ ประเดิมเรื่องก่อนฮะตัวต่อมาคือทองล้นครับทองล้น 835 ลักษณะเด่นของเขาคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกซึ่งตัวนี้มันจะส่งเสริมทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะค่อยๆปลดปล่อยในปริมาณที่พอเหมาะพอสม แล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวปุ๋ยเนี่ยมีอายุการใช้งานที่นานมากขึ้นครับปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานเสบียงมันก็จะเยอะต้นไม้มันก็จะได้กินสารอาหารอยู่อย่างต่อเนื่อง ส่วนปุ๋ยมูลค้างคาว63พี่น้องเกษตรกรหลายคนถามผมมามากเลยครับว่ามันต่างกับ JC 63ยังไง ความต่างตรงที่ลักษณะเด่นนี่แหละครับปุ๋ยมูลค้างคาวจะมีอินทรีย์วัตถุเป็นมูลค้างคาว สูงมากๆ แล้วก็มีกำมะถันสูง เหมาะสำหรับการไล่ศัตรูพืชประเภทหอยครับ และอินทรีย์วัตถุเหล่านี้มันก็จะเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดินอีกด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนนะฮะ ถ้าเกิดอยากให้ผมเลือกให้ก็เดี๋ยวทักมาหลังไมค์แล้วกันว่าควรจะเป็นตัวไหนดี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยใช้ตัวไหนเลย ผมแนะนำว่าเป็นปุ๋ย JC 3ประเดิมเรื่องอย่างที่ผมบอกไปครับ ปรับระบบนิเวศของต้นไม้ของเพื่อนให้ดีก่อน แล้วเราต่อไปจะใช้ทองล้นจะใช้มูลค้างคาวหรือจะใช้ JC 3ต่อเนื่องก็แล้วแต่ครับ ส่วนอีก 2 สูตรที่เหลือครับ มันคือปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์จะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน นั่นคือทองล้นสีเขียวกับ 1 อินทรีย์ดิน ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% นะฮะ ไม่ใช่อินทรีย์เคมี ไม่เหมือนกับปุ๋ยอินทรีย์เคมี 3 สูตรแรกที่ผมบอกไปคำว่าอินทรีย์เคมีเนี่ยมันเป็นชื่อทางกฎหมายครับ เคมีที่อยู่ในปุ๋ยของจอห์นคอยสกัดมาจากธรรมชาติ 100% ฮะ เพราะฉะนั้นจะไร้สารตกค้าง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สบายใจคำว่าเคมีก็อาจจะใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นออร์แกนิกแบบ 100% 2 ตัวนี้คุณภาพเท่ากันครับสำหรับปุ๋ยน้ำฉีดพ่นให้ทางใบ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ ยิ่งเคสต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆครับ เพราะมันกินปุ๋ยเก่ง มันจำเป็นต้องเอาไปเลี้ยงลำต้น เอาไปเลี้ยงลูก เอาไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย การฉีดพ่นปุ๋ยน้ำมันคือการย่นย่อระยะทางครับ ถ้าเกิดเราหว่านแต่ปุ๋ยเม็ดอย่างเดียวเนี่ย กว่ามันจะดูดซึม กว่ามันจะผ่านอุปสรรคต่างๆ นานา จนเข้าไปสู่ท่อน้ำเลี้ยงจนเข้าไปเก็บอยู่ใต้ใบเนี่ยมันอุปสรรคเยอะ เพื่อการตัดอุปสรรคเหล่านี้ทิ้ง ใช้วิธีการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบครับ เหมือนกับส่งอาหารแบบ Delivery ถึงบ้านเลยครับ ฉีดพ่นปุ๊บเข้าใต้ใบ ดูดซึมเอาไปใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอการดูดซึมใดๆทั้งสิ้น ฉีดพ่นให้ต้นไม้ได้ใช้ก่อนฮะ ช่วงเวลาที่ต้นไม้กำลังใช้อยู่เนี่ย ช่วงเวลานั้นมันก็พยายามดูดซึมขึ้นมาครับธาตุอาหารที่ได้จากรากมันก็ถึงใบพอดีครับ ต้นไม้ก็จะมีธาตุอาหารได้กินอย่างพอเหมาะพอสมอย่างต่อเนื่องนั่นเองทำให้ต้นไม้เห็นผลไวครับ ซึ่งปุ๋ยน้ำเนี่ยมันขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยเคมี อย่างที่ผมบอกไปครับ เคมีนี้สกัดมาจากธรรมชาติ 100% ที่มันต้องขึ้นปุ๋ยเคมีก็เพราะว่าในส่วนผสมของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุครับ มันก็เลยไปขึ้นเป็นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ไม่ได้ เป็นเคมีแต่เป็นเคมีที่สกัดมาจากธรรมชาติ 100% ไร้สารตกค้างครับ มันก็จะมีอยู่2สูตรด้วยกันครับ สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก นั่นก็คือปุ๋ยน้ำ 301 ครับ สีเขียว ซึ่งเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารครับ โดยเน้นแมกนีเซียมธาตุเหล็กสังกะสีบำรุงโตครับ เขียวทนเขียวนาน ถ้าจะให้ดีมากขึ้นนะครับ ควรจะผสมใช้ควบคู่กับฮิวก็จะดีมากเลย ตัวฮิวจะเป็นไคโตซาน ฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บผสมรวมกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วก็ช่วยเคลือบลำต้นครับทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วยังเป็นสารจับใบให้กับต้นไม้ได้ด้วย ตัวนี้แหละเป็นอาหารเสริมสำหรับต้นไม้ มันก็จะมี 2 สูตรครับ ฮิว1สำหรับไม้ล้มลุกไม้ขนาดเล็ก เพราะมันจะเน้นทำให้ต้นไม้กินปุ๋ยเก่ง ส่วนฮิว2ครับสำหรับไม้ยืนต้นไม้ขนาดใหญ่ เพราะมันจะเน้นเรื่องของการดักจับเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็จะมีตัวเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นคือแอคมี่เป็นสมุนไพรเอาไว้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา ตัวฮิวเป็นตัวจับตัวแอคมี่เป็นตัวจัดการครับ จัดการเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่บริเวณลำต้นและบริเวณใบ ถ้าเป็นบริเวณพื้นเนี่ยใช้ JC 3แอคมี่เนี่ยใช้ไม่มากครับผสมฉีดพ่นเดือนละ1ครั้งก็พอยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดต้นไม้เราติดเชื้อโรคเชื้อราแล้วเนี่ยอันนี้ฉีดพ่นไปเลยครับวันเว้นวันวันเว้นวันครับประมาณอาทิตย์หนึ่งจนกว่าจะหายและถ้าอยากให้ต้นไม้เราโตมากขึ้นกว่านี้อย่างสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับนั่นคือพลัสวันพลัสวันเนี่ยมันคือกรดอะมิโนครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บกรดอะมิโนนี้มันจะดูดซึมแล้วใช้ได้ทันทีเลยครับโดยที่ไม่ต้องรอสังเคราะห์แสงต้นไม้เนี่ยพอเวลามันกินธาตุอาหารปุ๊บมันก็จะเอาไปเก็บไว้เป็นแป้งรอสังเคราะห์แสงปรุงแป้งนี้ให้กลายมาเป็นน้ำตาลปรุงน้ำตาลให้กลายมาเป็นกรดอะมิโนแต่ตัวนี้เราไม่ต้องรอปรุงอาหารครับฉีดพ่นต้นไม้นำไปใช้ได้ทันทีเลยถือว่าเป็นปุ๋ยก๊อกแรกสำหรับต้นไม้เอาไปใช้ก่อนเลยครับช่วงเวลาที่ต้นไม้ใช้ธาตุอาหารในปุ๋ยน้ำที่กักเก็บไว้ใต้ใบมันก็เริ่มถูกปรุงไปเป็นกรดอะมิโนเป็นปุ๋ยก๊อก2ครับและช่วงเวลาปรุงอาหารนี้ธาตุอาหารที่มาจากดินมันก็ขึ้นถึงใต้ใบพอดีกลายเป็นปุ๋ยก๊อก3นั่นเองจอห์นคอยมีปุ๋ยแบบ3ก๊อกแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณจำกัดเราอาจจะใช้แค่ปุ๋ยก๊อก2ปุ๋ยก๊อก3ก็ได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก๊อกแรกก็ได้อันนี้แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็วเติบโตไวก็ควรจะใช้ควบคู่กับ plus one ด้วยฮะอีกสูตรหนึ่งคือสูตรบำรุงดอกผลก็จะคล้ายๆกับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนั่นแหละแต่กลับกันครับเปลี่ยนจาก 301 เป็น F+ ตัว F+ คือธาตุอาหารครบ 14 ธาตุอาหารเหมือนกันครับโดยเน้นแคลเซียมโบรอนส่วนฮิวใช้เหมือนเดิมแอคมี่ใช้เหมือนเดิมถ้าเกิดอยากจะเพิ่มการบำรุงให้มันมากขึ้นมีปุ๋ยก๊อก1ก๊อก2ก๊อก3ครบก็จะต้องเพิ่ม plus 2 อีกขวดหนึ่งด้วยครับ plus 2 เนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่มันจะเน้นเรื่องของการบำรุงดอกบำรุงผลโดยเฉพาะอันนี้คือปุ๋ยของจอห์นคอยมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะซึ่งปุ๋ยน้ำทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสามารถผสมรวมใช้ได้ในคราวเดียวกันได้เลยนะฮะใส่ฮิวลงไปก่อนแล้วค่อยใส่อย่างอื่นตามแต่ไม่ควรจะใส่ผสมรวมกับพวกสารเคมียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมียี่ห้ออื่นๆเพราะว่าผมไม่รู้เลยครับว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างผมเคยมีประสบการณ์ว่าใช้ร่วมกับสิ่งเหล่านี้แล้วมันกลายเป็นเมือกครับแล้วก็ไม่ควรผสมกับพวกเชื้อจุลินทรีย์ครับบิวเรียเมทาไลเซียมไตโคเดอร์มาหรือเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆเพราะตัวฮิวมันจะดักจับพวกเชื้อพวกนี้หมดเลยดังนั้นไม่ควรจะผสมรวมกันครับทีนี้มันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยของเพื่อนละครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์ยังไงซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น2ช่วงอายุด้วยกันคือช่วงบำรุงการเจริญเติบโตคือวัยกำลังโตตั้งแต่เล็กๆจนถึงโตกับอีกช่วงคือช่วงเก็บผลผลิตอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไหนเอาอย่างนี้แล้วกันผมจะเล่าวิธีการใช้ตั้งแต่ต้นทางจนจบเลยดีกว่าครบวงจรเลยเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมแค่รวบรวมตามสถิติที่เกิดจากประสบการณ์ตัวผมเองและลูกค้าหลายๆท่านที่เคยใช้ตามสูตรผมแล้วเกิดความประทับใจแต่ผมต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมแนะนำเรื่องของวิธีการใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin เท่านั้น ส่วนเทคนิคอื่นๆ วิธีการต่างๆ ตามทฤษฎีตามภูมิปัญญาชาวบ้านตามปราชญ์การเกษตร ผมจะไม่แตะนะฮะเพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆเก่งมากกว่าผมอยู่แล้วครับงั้นเราเริ่มมาตั้งแต่การเริ่มเตรียมดิน เตรียมความพร้อมในการลงต้นกล้าก่อนเลยครับในเรื่องของการเตรียมดินนะครับหลังจากที่เราขุดหลุมเพื่อจะ mark จุดแล้วว่าเราจะลงตรงไหนเนี่ยขุดหลุมเสร็จปุ๊บเราเอาปุ๋ยเม็ด JC633 ครับลงไปเลยครับ2กำมือผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินที่อยู่ในหลุมนั้นแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ15วันถึง30วันนะฮะเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยปรับสภาพดินก่อนครับช่วงเวลานั้นเราอาจจะใช้ปุ๋ยเม็ดเนี่ยไปหยอดในถุงเพาะชำก็ได้นะครับประมาณ 2-3 เม็ดต่อ1ถุงปล่อยทิ้งไว้เลยครับ 15-30 วันหลังจากนั้นเมื่อเราจะเอามาลงแล้วเราอยากจะลองก้นหลุมผมแนะนำว่าควรจะลองก้นหลุมด้วยดินเกษตรครับที่ไปซื้อตามร้านขายดินทั่วๆไปเอามาคลุกเคล้าเลยครับไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรเอามาลองก้นหลุมไม่จำเป็นครับเราคลุกเคล้าตรงนั้นแหละฮะแล้วก็ลงต้นไม้ได้เลยพอลงต้นไม้เสร็จฝังกลบเสร็จแล้วปุ๊บใช้ปุ๋ย JC3 เนี่ยหว่านลงไปอีก1กำมือแค่นี้ก็ปิดงานแล้วครับหลังจากนั้นเพื่อนๆอาจจะดูแลด้วยปุ๋ยน้ำก็ได้นะฮะสูตรหนึ่งเลยครับบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก JC 301 พัทวันฮิวแล้วก็แอคมี่เดือนละ1ครั้งอาจจะฉีดพ่นสัก7วันครั้ง15วันครั้งหรือ30วันครั้งได้หมดครับส่วนปุ๋ยเม็ดครับตามตารางเลยฮะเพื่อนๆอาจจะหว่านเดือนละครั้งหรือ3เดือนครั้งหรือ6เดือนครั้งได้หมดครับจะใช้ปุ๋ยตัวไหนก็ได้แล้วสามารถที่จะใช้ได้ทุกช่วงเวลาของต้นไม้เลยครับต่างกันตรงที่อายุครับอายุที่แตกต่างกันไปปริมาณการใช้ก็จะแตกต่างกันพอมันถึงช่วงวัยที่มันออกดอกออกผลแล้วมันจะออกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมทั้งเดือนเนี่ยมันออกวนวนวนไปเรื่อยผมแนะนำครับว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยใช้เหมือนเดิมเลยใส่เหมือนเดิมส่วนปุ๋ยน้ำต้องสลับสูตรกันฉีดครับรอบนี้ใช้สูตรบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากอีกรอบหนึ่งใช้สูตรบำรุงดอกบำรุงผลสลับกันฉีดครับสลับกันฉีดแบบนี้เป็นต้นซึ่งต้นไม้ประเภทนี้นะครับเขาจะเน้นกินปุ๋ยทางรากมากกว่าแต่ปุ๋ยน้ำก็จำเป็นเช่นเดียวกันให้สลับกันฉีดแบบนี้เพื่อบำรุงทั้งต้นและบำรุงทั้งดอกผลถ้าเกิดถึงช่วงฤดูการขาดคอขึ้นมาปุ๊บให้เราเน้นฉีดพ่นปุ๋ยน้ำสูตร1ครับ301 plus 1 ฮิว1แอคมี่เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเฮ้ยมันไม่ออกดอกออกผลเลยทำยังไงดีลิดกิ่งลานใบครับกระตุ้นให้เขาออกใบใหม่ออกมามันก็ส่งเสริมทำให้การออกดอกออกผลเนี่ยมันจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมในฤดูกาลต่อไปครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมมากไปกว่านี้นะครับก็เข้ามาชมศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองนะฮะในเว็บไซต์ BurinOnline.org ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยในนั้นผมได้รวบรวมทั้งองค์ความรู้เทคนิคต่างๆและรีวิวจากผู้ใช้ปุ๋ยในเครือของ Join&Coin ผมได้รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นี้แล้วครับสรุปนะครับการเลือกใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนเนี่ยไม่ว่าต้นไม้นี้จะอยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตามเราก็สามารถใช้ปุ๋ยของ Join&Coin ได้เสมอครับไม่ต้องเปลี่ยนสูตรก็ได้เพราะมันครบจบใน สูตรเดียวอยู่แล้วมันมีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนเปรียบเสมือนคนเราครับจะวัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชราจะเป็นฝรั่งจะเป็นคนไทยจะเป็นคนแอฟริกาหรือคนยุโรปก็จำเป็นต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่เหมือนกันต้นไม้ก็เช่นเดียวกันครับปุ๋ยของจอห์นคอยมีครบแล้วไม่ต้องเปลี่ยนสูตรแล้วฮะไม่เหมือนกับปุ๋ยตามท้องตลาดที่ต้องเปลี่ยนสูตรเพราะเขามีไม่ครบ14ธาตุอาหารตามที่ต้นไม้ต้องการเหมือนกับสูตรนี้ครับซึ่งถ้ามันจะเลือกใช้ปุ๋ยเม็ดในสูตรไหนก็แล้วแต่เพื่อนครับชอบ JC 3ก็ใช้มูลค้างคาว3ก็ใช้ทองล้นก็ใช้ได้ผมก็จะยินดีจำหน่ายได้ทุกสูตรครับคุณภาพเท่ากันหมดมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นฮะว่าปุ๋ยแต่ละสูตรมันมีคุณสมบัติพิเศษที่แตกต่างกันไปแต่เน้นย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ปุ๋ยเคมีมาโดยตลอดหรือเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกผมแนะนำควรจะเริ่มประเดิมเรื่องด้วยปุ๋ย JC 3ในการปรับโครงสร้างดินซะก่อนหลังจากนั้นค่อยเลือกเป็นปุ๋ยที่เพื่อนๆชอบใจเลยครับแล้วการบำรุงต้นไม้ของเพื่อนมันจะมีพื้นฐานที่ดีเติบโตได้ไวแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวส่วนปุ๋ยน้ำก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะเน้นอะไรถ้าเน้นบำรุงต้นก็ใช้สูตรนี้ถ้าช่วงนี้อยากจะบำรุงดอกให้เกิดดอกผลก็ใช้สูตรนี้ต้นไม้ที่เราเก็บเกี่ยวหัวมันเป็นการบำรุงต้นบำรุงรากก็ใช้สูตรสีเขียวแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นดอกเห็นผลก็ใช้สูตรนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ยสับแค่2อย่างครับไม่301ก็ F พัดไม่พัด1ก็พัด2ส่วนฮิวส่วนแอคมี่ใช้เหมือนเดิมเลยครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการเลือกใช้ปุ๋ยของจอห์นคอยให้เหมาะสมกับต้นไม้ของเพื่อนๆแล้วครับสำหรับปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยน้ำยิ่งเราใส่บ่อยผลผลิตของเรามันก็จะเพิ่มมากขึ้นต้นไม้มันก็จะมีอาหารได้กินอย่างต่อเนื่องต่อไปไม่รู้จบนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าปุ๋ยของจอห์นคอยทุกตัวไม่ได้มีส่วนช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นแต่คนที่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วผลผลิตดีมันเกิดจากที่ว่าต้นไม้เขาสมบูรณ์ปุ๋ยของจอห์นคอยทำหน้าที่ในการทำให้ต้นไม้ของเพื่อนสมบูรณ์แข็งแรงตามธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดเป็นการเพิ่มศักยภาพให้ต้นไม้เนี่ยได้เติบโตได้อย่างสูงสุดเมื่อต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงมันก็จะผลิตผลผลิตของเราให้ได้มากขึ้นแต่มันจะมากหรือจะน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของต้นไม้ของเราด้วยนะฮะปุ๋ยของจอห์นคอยนี้จะช่วยทำให้ต้นไม้มีศักยภาพที่มากขึ้นตามที่มันควรจะเป็นตามธรรมชาติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้อย่างต่อเนื่องผลผลิตเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนฮะส่วนจะมากหรือจะน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์พืชของเพื่อนลมฟ้าอากาศระบบนิเวศและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของต้นไม้ให้เติบโตอย่างสมบูรณ์และแข็งแรงครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะฮะจนกว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองและเพื่อนๆจะเห็นผลที่ชัดเจนเพราะต้นไม้ไม่เคยโกหกเราครับถ้าปุ๋ยดีเดี๋ยวต้นไม้จะให้ผลผลิตเรา ที่ดีมากขึ้น ต้นไม้เขาไม่โกหกเราอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อผมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กับตัวเองดูครับ ทดลองดูว่าปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยมันดียังไงสำหรับตัวผมเองผมได้ประสบการณ์แล้ว ผมถึงบอกได้เต็มปากว่าปุ๋ยของจอห์นคอยเป็นปุ๋ยที่ดีมีคุณภาพ และผมอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ครับ เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมได้เล่าแบบคร่าวๆ ไม่ได้เจาะจงเป็นพิเศษ พูดในประสบการณ์ที่แบบทั่วๆไป ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยพิเศษ เพิ่มเติม หรือมีประเด็นนอกเหนือจากที่ผมได้พูดในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ และผมมองว่าปุ๋ยของจอห์นคอย และตัวผมจะมีโอกาสได้ช่วยให้ผลผลิตของเพื่อนดีมากขึ้นกว่าฤดูกาลก่อนนะครับ สวัสดีครับ